นาคนอื่นหว่านหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้พ่อบ้านกำลังตีเหล่าค่ะ เขาเรียกตีเหล่านะคะ ตีแล้วก็จะมาไถอีกครั้งนึงแล้วก็ ลูบ ลูบแล้วก็หว่าน อยู่นั่นแหละลูก เนี่ยดูตาตีนานู่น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 เรียกตาสิ มาสวัสดีก่อนหันมาสวัสดีก่อน สวัสดีครับ รอหวานนาตมค่ะ ตอนนี้กำลังมีน้ำเพราะว่าเหมืองเขากำลังเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำมา เหมืองอยู่ด้านนู้นค่ะเพื่อนๆนู่นค่ะ จะมีคลองอยู่นู่นแล้วก็ทำเหมือง ปล่อยน้ำมา นาหลานหวานแล้วเห็นไหมเขียวชอุ่มเลย เมื่อก่อนนี่ถ้าตีอย่างนี้นะจะมีปลาค่ะมีปลาช่อนปลาดุกปลาขาวปลาหมอ มีกบ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ดองที่เราทำใหม่ๆอร่อยมากถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยนี้ไม่มีแล้วค่ะมีแต่น้ำ น้ำก็ยังไม่มีเลยค่ะเพื่อนๆ ฮ่องเต้ก็ทำเองค่ะน่ะขุบ อะไรนะทำเองหมดเลย เขาเรียกขุบถาด แต่ขุบที่เป็นหนามๆนั่น ซื้อมาแล้วก็ไปขอเพื่อนมาแล้วก็มาตัดแล้วก็ต่อกันแต่ถาดอะไรนะทำเองแล้วก็แกมาประยุกต์ทำเอง บ้านนู้นเขาก็หวานวันนี้ค่ะ นู่น ดึงอะไรลูก ดึงอะไรครับ ไหนกุญแจตาอยู่ไหนลูกกุญแจตา นี่นี่นี่ นี่กุญแจอยู่นี่ลูกนี่ที่หนูนั่นแน่ อย่าโดดลงไปนะครับ ถ้าหวานช่วงนี้ก็เวลาเกี่ยวก็จะไม่เจอฝนค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกี่ยวก็ สิงหากันยาตุลา จะเป็นพฤศจิกาประมาณ สิงหากลางกันยาตุลา เวลาเกี่ยวก็จะไม่เจอฝนค่ะ ถ้าหวานช่วงนี้ ย้อนแสงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ค่ะ บรรยากาศยามเย็น หนุ่มน้อยยืนเฝ้าตาตีขุกนา ไปลูกกลับบ้านกันเถอะพี่ฟอเดินเดินนำหน้าปะ เอาไม่เดินเหรอหนึ่งก็เป็นน้ำไหนไหนยายเอากุญแจให้นี่ไงเน้นไหนไหน นี่ไงกุญแจตา ไปไปเดินกลับเดินได้ไหม อ่ะเดินเดินไป ไปเดิน ไปกลับกัน ไปลูก พี่ฟอไปลูก เดินกลับบ้านกัน เดินกลับบ้านกัน ดูเขาตีนากันทำไมไอ้เร่งเครื่องตุ้มตุ้มตุ้มอยู่นั่น ตั้มตั้มตั้ม เออเออโน เออเออโนบึนบึนบึน โอ้โห เขาเร่งเครื่องรถ เลย นุ่นเรียกตังที่ ตังซ่อมข้าวตังกลับบ้าน ตังกลับบ้านนุ่นเรียกตังสิ ตังตัง <laughs> เรียกตังกลับบ้านดิตัง นู่นนู่นนู่นตังซ่อมข้าวอยู่นู่น เรียกสิตัง ตัง
นะ
จะกินน้ำเหรอ มาเดี๋ยวยายตักให้ ห้ามเล่นห้ามเล่นนะอ่ะ จับสองมือ กินเลย เย็นไหม เย็นไหมอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นของตาเอาไว้ให้ตากิน กินเลย กินเลยจะได้เอาแก้วไว้ อย่าเล่นสิลูก กินเลย เย็นไหม เย็น มา เอารีบกิน รีบกินรีบกิน รีบกิน มา กินแล้วจะได้เก็บ